หวัดดี Siri หยุดเล่นเพลง ว้าว ใครมี HomePod นะครับลำโพงจากทาง Apple อยู่ในมือนะครับผมแหมซื้อจากร้านในเมืองไทยที่หิ้วเข้ามา หรือฝากเพื่อนซื้อจาก App Store นะครับผม Apple Store ที่ฮ่องกง ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เพราะว่าตอนนี้ในเมืองไทยยังไม่ได้มีขายอย่างเป็นทางการเนาะแต่ผมเองตอนนี้ฝากเพื่อนมาจากฮ่องกงนะครับ ก็คือ HomePod mini อ่าตั้งแต่ตอนประมาณกลางปีแล้ว พบว่าเออใช้ภาษาไทยสั่งการไม่ได้ต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แต่การมาของ iOS สิบเจ็ด นะครับผม ทำให้ HomePod ก็มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเป็น สิบเจ็ด เหมือนกัน และก็สำรวจไปสำรวจมา Siri รองรับภาษาไทยแล้วนะครับหวัดดี Siri คุณชื่ออะไร
ฉันชื่อ สิริ ยินดีที่ได้รู้จัก
และก็มีเสียงหนึ่งและเสียงสองเหมือนกับที่คุณใช้ใน iOS สิบเจ็ด และ watchOS สิบ กันด้วยนะครับผมหวัดดี Siri ร้องเพลงให้ฟังหน่อย จะร้องเพลงอะไรนอ
ฉันไม่ถนัดเรื่องร้อง
อ้าว ไม่
ฉันถนัดเรื่องช่วยคน
อ้าวเหรอ
จริงๆ
อืม
นะ ลองขอให้ฉันเปิดเพลงให้คุณฟังสิ
อ๋อ จะให้เปิดเพลงเหมือนเมื่อกี้เนาะอ่ะแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ซึ่ง HomePod เนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอย่างมินิเนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอทัชสกรีน ซึ่งสามารถเปิด voice over ได้นะครับเนี่ย
เล่น
เนี่ยเป็นเสียงกัญญามาเลยเนาะเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งหวัดดี Siri เล่นเพลงต่อเนี่ยแล้วก็
เพิ่มระดับเสียง
เนี่ยเราสามารถทัชบนหน้าจอแล้วใช้ความสามารถของ voice over ที่ Apple ให้การช่วยการเข้าถึง
ลดระดับเสียง
เนี่ย หวัดดี Siri หยุดเล่นเพลง หรือเราจะสั่งอ่ะซึ่งสั่งง่ายกว่าและตอนนี้การสั่งการรองรับภาษาไทยกับคำว่าหวัดดี Siri เล่ามุกตลกให้ฟังหน่อย
ถ้าหนังสือพูดคุยกันได้
เอาเหรอ
หนังสือวิทยาศาสตร์จะพูดกับหนังสือคณิตศาสตร์ว่าอะไร
เอ่อเฮ้
เธอมีปัญหาหรอ
อืมโหหาเรื่องกันเลยนะนึกว่า เอช ทู โอ เท่ากับอะไรไม่ใช่เธอมีปัญหาเหรออืมแม่หนังสือวิทยาศาสตร์นี่อ๋อนะนะอืมดุดันไม่เกรงใจใครอืมหวัดดี Siri ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอยากฟัง Siri ร้องเพลงอ้าว
ฉันไม่ถนัดเรื่องร้อง
นึกว่าจะร้องเพลง
ฉันถนัดเรื่องช่วยคน
อ๋อ
จริงๆ
นึกว่า
นะ
อ่ะ
ลองขอให้ฉันเปิดเพลงให้คุณฟังสิ
อืมอ่ะแล้วอยากให้เล่าเรื่องล่ะหวัดดี Siri เล่าเรื่องให้ฟังหน่อย อ้าวหวัดดี Siri เล่าเรื่องให้ฟังหน่อย
ก็ได้การลึกครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอ้นานแค่ไหน
นอ กาแล็กซี่เสมอนานไกลแสนไกล
ไกลมากเลย
ยังมีผู้ช่วยอัจฉริยะอายุน้อยผู้หนึ่งนามว่า
ใครอะ
สิริ
อ๋อเหรอ
อยู่มาวันหนึ่ง สิริได้เข้าทำงานในตำแหน่งเลขาส่วนตัวที่
ที่ไหน อ๋อ Apple
Apple แล้วทุกคนก็ต้องตื่นเต้นกับความสามารถของสิริ
ยังไง
บางคนถึงกับเอ่ยปากว่า
เออ
สิริเก่งจังเลยแถมยังตลกอีกต่างหาก
โอ้ เหรอ
หลังจากนั้นทุกคนก็พูดถึงแต่
แต่ยังไง
สิริ
อืม
มีข่าว เพลง
อืม
และหนังสือเกี่ยวกับสิริ มากมาย
อ่า
สิริ มีความสุขมาก
โอ้
แต่ต่อมาผู้คนก็เริ่มถามเรื่องแปลกๆกับสิริ
เช่น เช่นอะไร
ยังถามว่า
อ่า
จะเอาของไปทิ้งที่ไหน
อ้าว ทิ้งขยะ
และเรื่องอื่นๆ
เออ
ที่สิริไม่คิดว่าจะมีคนถาม
อ๋อ
แล้วพอ
อืม
สิริตอบไป
อืม
คนก็หัวเราะกับคำตอบที่ได้
อ๋ออ๋อ เหรอ
สิริไม่ชอบใจที่เป็นอย่างนี้
อืม ทำไงอ่ะ
สิริเลยไปถามอีไลซ่าว่าทำไมคนถึงชอบถามคำถามประเภทนี้กันนัก
อ๋อ อืม
อีไลซ่าเลยบอกว่า
อืม
แล้วคำถามนี้เร้าความสนใจของคุณ
อ่า
หรือ สิริคิดว่าคำตอบนี้ช่วย
โอ้
สิริ
ยังไง
ได้มากเลย
อ๋อ
หลังจากนั้น
เหรอ
สิริจึงหยุดสงสัยว่าทำไมคนถึงชอบถามเรื่องแปลกๆได้ทุกวัน
อ่า อืม
ทุกคนจึงอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อ๋อ โอ้โฮ เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าฟังแล้ว แมว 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 อืม เออ ก็ใครที่มี HomePod ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดอยู่ก็ตามนะครับ ลองเข้าไปในแอปพลิเคชัน Home หรือแอปพลิเคชันบ้านนะครับ อย่าลืมอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด แล้ว อลองดูการเชื่อมต่อเขาว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไหม ถ้ามีก็ปล่อยให้เขาอัปเดตจนเสร็จ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลองเข้าไปที่การตั้งค่านะครับของลำโพงของคุณ แล้วก็ไปในหัวข้อ Siri ลองดูว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือยัง แล้วก็เลือกนะครับว่าจะเป็นเสียงหนึ่งหรือเสียงสองนะครับ ก็ลองใช้งานกันดูกับอ๋อเขาเรียกว่า HomePod ที่เราสั่งการภาษาไทยได้แล้วจ้า หวัดดี Siri ลาไปก่อนแล้วนะ
สวัสดี สวัสดี มีอะไรให้ฉันช่วยบ้าง
อ๋อจะลาแล้ว ไปแล้วนะ อ่ะหวัดดี Siri เปิดเพลงต่อ ไปแล้วนะครับ ใครที่มี HomePod อยู่ อย่าลืมไปอัปเดต ใช้งานภาษาไทยกับหวัดดี Siri และ Voice Over ภาษาไทยสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดด้วยนะครับ วันนี้ ลงลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม